อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติสุขจงมีแด่ทุกท่าน ครับผมมารุเดงมามะ หัวหน้าโครงการกระบวนการจัดการพื้นที่สาธารณะ ในการสร้างอาชีพเสริมให้กับครอบครัวผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ห่างไกล โดยทีมวิจัยจากบ้านไอจเราะหมู่ 5 ตำบลมาเบิง อำเภอสุขิริน จังหวัดนราธิวาส และพื้นที่บ้านกระซอ ตำบลแว้ง อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส เพื่อศึกษาปัญหาเงื่อนไขทางวัฒนธรรมสังคม และเศรษฐกิจในชุมชน ที่มีผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของครอบครัวผู้ด้อยโอกาส และได้ศึกษากระบวนการจัดการพื้นที่สาธารณะ ในการสร้างอาชีพเสริม ให้ครอบครัวด้อยโอกาส โดยผ่านกระบวนการและกิจกรรมต่างๆ มีกฎกติกาการใช้พื้นที่สาธารณะร่วมกัน พื้นที่บ้านไอเจเราะได้ปลูกข่า 21 ครัวเรือนใช้พื้นที่ 5 ไร่ พื้นที่บ้านกระซอได้เลี้ยงปลาน้ำจืด ในบ่อสาธารณะ และได้แปรรูป โดยการ ทำปลาส้ม มีหน่วยงานในพื้นที่ที่ให้การสนับสนุน หนุนเสริม ในส่วนที่เกี่ยวข้อง กลุ่มเป้าหมาย มีรายได้เพิ่มขึ้นและลดรายจ่ายในครัวเรือน มีความรักความสามัคคี มีความสัมพันธ์ที่ดี และมีความสุข ที่ได้ช่วยเหลือ ตนเอง ครอบครัว และชุมชน ในโอกาสนี้ขอขอบคุณ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ขอขอบคุณครับ
ขอความสันติสุขจงมีแด่ทุกท่าน ชื่อนางบิดาฮะอีเตะเป็นหัวหน้าโครงการวิจัยเรื่องกระบวนการพัฒนาศักยภาพ และสร้างอาชีพครอบครัวด้อยโอกาสในพื้นที่วิกฤตอย่างยั่งยืน โดยแกนนำมุสลิมะ กรณีศึกษาในชุมชนตำบลลุบะยะไรอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีรูปแบบการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆ หลักๆก็จะมีรูปแบบการมีส่วนร่วม โดยมีทีมแกนนำหลัก ของแต่ละชุมชนเป็นผู้ประสานเกี่ยวกับการจัดหาสมาชิก การประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การประสานกับผู้นำประสานกับปราชญ์ชาวบ้าน และ ประสานกับกลุ่มเป้าหมายเพื่อดำเนินการกิจกรรมในครั้งนี้จากการดำเนินกิจกรรมต่างๆโดยผ่านเวทีซึ่งมีเวทีหลักๆที่หลากหลายเวทีสืบค้นเพื่อค้นหาอาชีพที่ต้องการก็เกิดอาชีพสี่อาชีพคืออาชีพตัดเย็บเสื้อผ้า ทำขนมเลี้ยงเป็ดและก็ปลูกผักซึ่งแต่ละอาชีพเนี่ยการดำเนินการก็มีรูปแบบที่ต่างกันเช่นกันบางอาชีพประสานกลุ่มเป้าหมายดำเนินการไปเรื่อยๆก็จะประสานกับหน่วยงานและก็บางอาชีพประสานกับวิทยากรก่อนแล้วก็มาดำเนินการและก็ติดตามจัดกิจกรรมก็จะใช้พื้นที่สี่พื้นที่พื้นที่หลักๆก็เป็นพื้นที่สถาบันศึกษาปอนมุฮัมมัดียะห์พื้นที่ บ้านมาโยพื้นที่บ้านโคกกอและพื้นที่บ้านโคกระกำค่ะ นอกจากนี้ก็จะขอขอบคุณหน่วยงานต่างๆที่มาส่งเสริมและสนับสนุนด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวซุฮิโนสมาฮอหัวหน้าโครงการวิจัย กระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชนในการสร้างอาชีพทางเลือก เพื่อลดความเหลื่อมล้ำด้านรายได้ของกลุ่มเปราะบางใน 4 พื้นที่วิกฤตและห่างไกล ผลการดำเนินงานกิจกรรม โครงการกลุ่มเปราะบาง สามารถปรับตัวทางด้านอาชีพ ได้คณะทำงานที่มีความเข้มแข็ง และจิตอาสาในการขับเคลื่อนงานในพื้นที่ ที่ได้จากตัวแทนกรรมการมัสยิด ตัวแทนอบต. ตัวแทนเยาวชน และตัวแทนครัวเรือนยากไร้ รวมถึงภาคีหน่วยงานในพื้นที่ด้วย เกิดการมีส่วนร่วมของชุมชน ที่มีความเข้าใจในการออกแบบกระบวนการวิจัยและเก็บข้อมูลของกลุ่มเปราะบาง รวมทั้งกลุ่มเปราะบางได้นำความรู้ความเข้าใจจากอาชีพทางเลือกสู่การปฏิบัติเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว โดยมีการมีส่วนร่วมของหน่วยงานเครือข่ายที่เกี่ยวข้องในพื้นที่และนอกพื้นที่
พื้นที่ที่ 1 ชุมชนบ้านละมุ หมู่ 8 ตำบลกรงปินัง อำเภอกรงปินัง จังหวัดยะลา ดำเนินงานสนับสนุนทักษะความรู้เกี่ยวกับอาชีพ การปลูกผักรั้วกินได้ให้กับกลุ่มเด็กกำพร้า เด็กยากไร้ และครอบครัวยากไร้ จำนวน 14 รายและ 2 ครอบครัว ผลการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ทำให้เด็กๆและครอบครัวยากไร้มีทักษะความรู้เกี่ยวกับอาชีพ รู้จักคิด รู้จักวางแผน และเกิดความภาคภูมิใจในตนเองมากขึ้น รวมทั้งชุมชนเกิดความ สัมพันธภาพที่ดีกับกลุ่มเปราะบาง และชุมชนที่ 2 ชุมชนบ้านสวนโอน ตำบลเปียน อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา ดำเนินงานสนับสนุนกระบวนการเสริมทักษะการ แปรรูปผลไม้เป็นอาหารขนมได้แก่ เค้กจำปาดะ เค้กขนุน และได้พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์สามารถจำหน่าย สร้างรายได้ให้กับกลุ่มสตรีและสตรียากไร้ในพื้นที่ได้จำนวน 18 ราย ทำให้เกิดการยอมรับเห็นคุณค่าของตนเอง และทางกลุ่มได้มีการเปลี่ยนบทบาทร่วมเป็นวิทยากรให้กับ โรงเรียนจริยศาสตร์บ้านตาแปะในการทำอาหารขนมได้แก่ โดนัทเค้ก วาฟเฟิล ทำให้เด็กๆเกิดความภาคภูมิใจ และมีความมั่นใจมากขึ้นในการพึ่งพาตนเองได้ในอนาคต และพื้นที่ที่ 3 โรงเรียนจริยศาสตร์บ้านตาแปด ตำบลปากบาง อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา ดำเนินการสนับสนุนเกี่ยวกับทักษะอาชีพให้กับกลุ่มนักเรียนหญิงและนักเรียนชาย ส่วนนักเรียนหญิงได้มีการเสริมทักษะเกี่ยวกับอาหารขนม และนักเรียนชายได้เสริมทักษะเกี่ยวกับการทำเกษตร การปลูกผักนะคะ ได้จำนวน 16 ราย ส่วนนักเรียนได้นำความรู้ทักษะเกี่ยวกับการประกอบอาชีพนั้น และมีการปรับตัวสร้างอาชีพที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ในอนาคต และพื้นที่ที่ 4 ชุมชนบ้านโคกคูแว ตำบลพร่อน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส ทางโครงการวิจัยดำเนินการศึกษาพัฒนากระบวนการมีส่วนร่วมในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เรื่องข้าวพื้นเมือง ได้พัฒนาอาชีพให้กับกลุ่มเปราะบางจำนวน 6 ครอบครัว โดยเน้นศึกษากระบวนการการมีส่วนร่วมของชุมชน ทำให้เกิดความสัมพันธ์อันดี เกิดการปรับทัศนะมุมมองที่ดีต่อกลุ่มเปราะบาง เพื่อให้เกิดการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในกลุ่มผู้นำชุมชน ผู้นำศาสนา ทำให้เกิดจิตสำนึกร่วมในการแก้ไขปัญหาร่วมกันให้กับกลุ่มเปราะบางในชุมชน
ผมนายปักดูดินมิง หัวหน้าโครงการ รูปแบบการส่งเสริมอาชีพแก่ผู้เปราะบางในพื้นที่ห่างไกล โดยเยาวชนปนซีโปหมู่4ตำบลโคสิตอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส
เวทีชี้แจง และประชาคมโครงการจึงเปิดพื้นที่ให้ผู้เปราะบางได้พูด ได้เสนอและสะท้อนความต้องการ ร่วมกันผลึกความตั้งใจกับทีมวิจัยในการร่วมศึกษาแนวทางเพื่อจัดการแก้ไขปัญหาตามขั้นตามตอน แม้หลายๆอาชีพที่ทุกท่านเสนอมาไม่ว่าจะเป็นการทำขนมเลี้ยงแพะเลี้ยงวัวเลี้ยงเป็ดเทศ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อร่วมกันวิเคราะห์ร่วมกันกับผู้มีประสบการณ์ปราชญ์ชาวบ้านบนฐานข้อมูลปัจจุบัน โดยเฉพาะการตลาด ซึ่งบางคนอาจจะมองว่าการตลาดจะอยู่ปลายเหตุก็ตาม แต่ทีมวิจัยย้ำอยู่เสมอว่า ตลาดคือจุดเปลี่ยนจากอาชีพเป็นรายได้ ดังนั้นการเลี้ยงเป็ดเทศเป็นข้อเสนอที่ทุกคนมองว่าเหมาะกับสภาพพื้นที่แวดล้อมในชุมชนมีปราชญ์ชาวบ้านด้านการเลี้ยงเป็ดที่เขาเลี้ยงมาเป็น10 กว่าปีที่พร้อมต้อนรับพวกเราและที่สำคัญที่สุดคือ ตลาดเป็ดเทศ ร้านขายข้าวเมนูเป็ดเทศเป็นที่นิยมของมุสลิมทางใต้ และมีความต้องการสูง ทั้งหมดนี้คือแรงบันดาลใจให้ผู้เปราะบางและทีมวิจัยได้มองเห็นแสงสว่างเล็กๆที่ปลายอุโมงค์ และเมื่อได้เข้าได้คุยกับหน่วยงานปศุสัตว์ในโครงการพระดำริแล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ที่พร้อมจะช่วยในด้านองค์ความรู้หลักวิชาการควบคู่กับปราชญ์ชาวบ้าน ซึ่งนับว่า นั่นก็คือคลื่นลูกใหญ่ทั้งสองลูก ที่จะพัดพาพวกเราขึ้นฝั่งความสำเร็จในเร็วๆนี้ทุกกิจกรรม เรามาดูผลการประเมินในช่วงท้ายหลังจากที่ครบ4 เดือนแล้วผู้เปราะบางได้คัดเป็ดตัวใหญ่ๆส่งขายให้แม่ค้า ทีมวิจัยได้กำหนดราคาที่เป็นปัจจุบันกิโลกรัมละ70 บาทหรือ10 เหรียญมาเลเซียทำให้ไม่มีใครมากดราคาเป็ดเทศเราได้ เมื่อทำการบวกลบคูณหารหักค่าอาหารแล้วทุกเล้าขายเป็ดอย่างน้อย15 ตัว เก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เล้าละ 3-4 ตัวคัดเอาตัวที่สมบูรณ์สวยนิสัยดีที่สุดจากมาเลี้ยง จากการขายนั้นเฉลี่ยแล้วเล้าละ 4,000 ถึง 4,500 บาทค่าอาหารรวม4 เดือน 1,800 บาทถึง 2,000 บาท ได้กำไรเท่าตัวคือ 2,000 บาทตกเดือนละ500 บาทกับการเลี้ยงเป็ดจำนวน20 ตัวใช้เวลา4 เดือนก็ถือว่าผ่าน และสามารถเลี้ยงต่อได้ ถ้าต้องการเพิ่มกำไรก็สามารถเพิ่มปริมาณเป็ดเทศได้เลย ปิดท้ายกิจกรรมนี้ด้วยการเผยแพร่งานวิจัยทีมวิจัยก็ได้นำเสนองานวิจัย เข้าในที่ประชุมหลายๆหน่วยงานตั้งแต่การประชุมสภาสันติสุขตำบล การประชุมร่วมกันแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจช่วงโควิด -19 ของสอบต.การประชุมเพื่อพัฒนาศักยภาพทีมวิจัยเสริมพลังจากการสะท้อนคิดและเปลี่ยนเรียนรู้ตำบลจัดการคุณภาพชีวิตภาคตะวันออกเฉียงเหนือในสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 และหลายๆเวทีที่ได้รับการตอบรับในการนำแนวทางการวิจัยนี้ในการขยายการดำเนินงานไปยังพื้นที่อื่นมีขอบคุณสำนักงานวิจัยแห่งชาติผู้หลักผู้ใหญ่ คณาจารย์ที่เคารพรักทีมพี่เลี้ยงโครงการแม่ศวชต.ที่ทุ่มเทให้กับเรา ขอบคุณในความร่วมมือของชุมชน เหล่าผู้นำศาสนาผู้นำชุมชน หน่วยงานทุกๆหน่วยงานทีมวิจัยปนสิโปขอบคุณมากครับ